ท้าวแนวเนื้อนาสกุลที่ข้ายุโกโหตุมหาราชาขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอถวายกล้วยเตี๋ยวพระเจ้าค่ะ
โอ้ย และก้าวถึงองค์เทอไทยพญาใหญ่โหวัน
อันแกะแน่นมา
และเป็นราชาปกครองคนอยู่เมืองพิลาพิน และนั้นหลายปีบ่มีห่อนชาวนครอยู่กินซุ่มเดลานอง และบ่มีแนวให้กลุ่มขัดข้องเครื่องพระไทย และนอกนั้นถ้ามีก็ได้ ของกูนกันมา และเป็นเวลาขั้นหลายปี บ่มี นอความหาย
ขอเทินทูตพระองค์เสด็จดังพระราชกตัง สงสัยกัดแก่เต้นใส่เพิ่นสิดอกพระองค์
เปิดไฟหน้าเวทีนะเด้
ที่กูแลนมาใส่แล้วเนาะ
ผู้เริ่มนับตั้งไว้ราชาใหญ่ผู้ใจดีแม่สีคือนันทาอยู่มาเคียงดาว
อะไรบังคม
ปิ่นทองคือเจ้าลูกชายเดียวของพ่อแม่ หน้าตาดีแต่แท้แต่เมียซ่อนหากบ่มี ข้าพเจ้าเองคือเจ้าเมืองภูวดล ได้ปกครองเมืองที่ลามากกว่านั้นหลายป่าหลายปีประชาชนในอยู่ดีกินดีเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร นอกนั้นไทยเอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
เราตอนนี้เปรียบเสมือนไม่ไก่ฟังนางไฟห่วยจักสิไปวันนี้และวันพรุ่งในความคิดของพี่นั้นจะเป็นหน้าร้านตอนนี้ปิ่นทองยังเป็นบ้านเดียวสมควรสิอภิเษกสมรสได้แล้วพี่น้องคิดว่าน่าไหนล่ะ
แล้วว่าโอ้น้อง นั่นไทยเองกะกัดกุ้งคือไฟสุมให้ห่อนเฮ ปิ่นท้องบ่มีจริงในหัวใจบ่าวเท้า จากสิเว้าว่าจังใด
ที่หลับ
แต่ละมือมีก็ได้ไปเล่นว่าวกับเสนา
ชมพูอ่ะ
หรือว่าสีวันยังพอปิ่นทองบ่ทัน
พลาดได้ไง มันสวยแต่ได้สีเขียวอ่อน น้องอลิสยังจำได้
เสด็จพี่เพคะ
อะไรนะ
เลย
เรื่องนี้มอมฉันคิดว่าพระปิ่นทองเองน่ะคงสิยังบ่ทันได้พบพ่อเนื้อคู่จังซั่นล่ะเพคะเสด็จพี่
อืมน้องคิดจะนั่นจริง
เพคะเสด็จพี่
คุณเมืองเบอร์ล่ะ
พระราชเหิง ขอเดชะอาญามีผลเก่า ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของบอมชลมาผู้ยิ่งใหญ่แห่งนี้บอมชลคิดว่าตอนนี้พระเวสสันดรกำลังบัญชีผิดกันเลี้ยงเงินดิจิตอลได้บ่ทอกันนี่เดี๋ยวนี้
พระเวสสันดรไม่ใช่อีกเลย
รับยังไง
แก้วนะมะ
บอกว่าบอกกู พระองค์เอ๋ย
อันใด
ณตอนนี้นั่นราชโอรสปินทองได้เติบใหญ่เป็นเออชายหนุ่มชายฉกรรจ์ขึ้นมาแล้วส่วนอามาตย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งนี้นะคือว่าสมควรที่มีราชนี่นะมาสืบครองนครได้แล้วนะพระองค์
เป็นอย่างล่านี่นะ
พระราชเมียพระเจ้าค่ะ
นี่
ใครก็เสนางชักเล่าเล่นไปมือเพราะไม่ความหมายพระเจ้าค่ะ
โอ้ยเขาแลนวาวกัน
เอาแรงพวกคนมาแรงเรา
ปินท่องแลนวาวเนี่ย
เอาแรงกับชักก้อนเดียวกันดีเลยพอ
คนละอย่างกัน
โอ้
ตอนนี้ส่วนแรกปินท่องไปใส่ขบวนมาเขาบอกพอเนี่ย
หม่อมฉันกับส่งพระบรูคือกันแต่ไม่ได้ไปเอินก่อน
เออ
เออ
เป็นจังสี่เสมอเด้อ
อะไรก็แม่
แม่มักแบบนี้
มักใช้ชุดแบบนี้ผมพระเจ้าค่ะ
มักว่าทุกอย่างที่เป็นแบบนี้ล่ะ
หม่อมฉันทุ่มชุดโตและตัดชุดมาอีกหนึ่งแสนบาทไปเลย เฮ้ย
เออคือบอกอันนี้ขวางออก
เพียงปินโอ้ พระโอรสปิน ปินทองบอก อาเสด็จพ่อเสด็จแม่น่ะทรงเรียกเขาเฝ้าพระองค์ทำอะไรกันอยู่เชียวเหรอเหรอ เขาเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่เดี๋ยวนี้เร็วๆปฏิบัติด่วน
เมียน้อยหลายวะ
บ่มี
ขึ้นฉากเดียว พอจะตาบอกขึ้น ฉากเดียวแล้วก็เมื่อ แล้วว่าขึ้นฉากเดียว
กะจังว่าองค์เอาให้ อยากคิดหลายน้ำแฟนเพิ่น แย้มเพิ่นวันละเกิน เธอ จนบิดลงมองยามน้องดอกส่องมา อยากมีมนต์บังแต่เด้เด้ลา สิเสกเป่า ให้นางลง เออ
ว่าจะไรลูกหลาน
เรื่องนั้นเป็นท้องเองยังบ่ทันได้กินดอกพะยะค่ะ
เอ้าว่าท่านคิดอยู่ติ
แม่นพะยะค่ะ
อืม
แม่หม่อมฉันคิดและไหมคะ
น่ะ
โอ้ย คิดอิหยังเจ้าของยังเด็กหน่อยอยู่
ที่หลาส่งกินเรื่องอย่างกันพักนี้
หม่อมฉันก็คิดได้ไหมคะ
ยังหน่อยอยู่
คิดอย่างน้อพระองค์มาพระองค์บอกคิดแต่หม่อมฉันคิด
คิดอีหยังลูกหลานคิดอีหยัง
คิดสิคิดสิค่ะพ่อชินนะ
โอ้ย เสด็จพ่อเสด็จแม่
อาแต่แก้วบ่ค่ะพ่อ
พอดีหลังมื้อนี้ลงออกมามีแนวสิมาทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่นำ
นี่อะไรลูกหลาน
มื้อนี้ลงได้เห็นว่าวจุฬาดวงใหม่ขึ้นงามงามอยากให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ทอดพระเนตรพะยะค่ะ
เฮ็ดว่าวอีกแล้ว
นั่นพะยะค่ะ
โอ้
อยู่ไสล่ะ
โอ้โห พระองค์
บังไดเบอร์
ชักเบ้าอีกแล้ว
โอ้
นี่มันบ่เป็นจังสั้นที่เดี๋ยวนี้แม่
ปื๊ด วาวเนี่ย
วาววาวเวลามันขึ้นเว้ยสับทะเลทะเลทะเลขึ้น
เป็นหยัง
งามกว่าสุดมันใส่อยู่นั่นพุดละ โอ้โหวันนี้บนเรื่องเราเยี่ยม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 
คืนดีคืออย่างนี้ได้เบอร์
เออ อะไร
ก็อยากเห็นดิ
เฮ้ยคืนดี
เออ
ชักให้เราเบิ่งดู ชักให้มาผู้หญิงไงเบิ่งดู
โอ้ยเอามาพูดยังไง
เอา
อย่างนี้พี่สาวน้องชักพี่ชักน้องชัก
เอา อ๋อ โอ้ย จะไม่ยังน้อยกู มีแห้ง
วันนี้ลงได้มาสิขออนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่พระทหารเสนาอำมาตย์ทั้งหลายเนี่ยออกไปแลนเบาอยู่นอกเวียงนอกวังสนองพะยะค่ะ
เป็นความจริงใช่แล้วพระองค์
ไปเล่นว่าอย่าไปลูก
พะยะค่ะ
ว่าจะได้น้องให้ลูกไปบ่
ไปพ่อกับแม่ก็บ่ว่าดอกลูกหลา แต่ว่าไปก็อย่าอยู่คำอยู่เมิดเด้อลูกเด้อ
ถ้าแม่เดียวกลับมาพระองค์
พะยะค่ะเสด็จแม่ ผู้หญิง
เพคะ
ไปน้ำพีพ่อน้องหลา
ไปอยู่เพคะแต่ว่าหม่อมฉันยังสงสัยอยู่เด้เพคะ
สงสัยยัง
ใส่เรื่องอย่างกันเราพระธิดานี่กระไดโอ้ยเหลวไหล
กระติบเขาพระองค์ไปใส่ไหมคะ
โอ้ยเขาเลิกกันอีกเขา
เป็นยังไงคะ
เวอร์ มื่อนี้เล่นดีเดี๋ยวลงไปเอาสี่สิบบาทอยู่ข้างหลังเด้อ
ไหน
แค่นั้นก็อนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ
ไปสิลูกเดี๋ยวอันสิฮอนคำ
ถ้า
แม่
เลย
เป็นเช่นนั้น
กับลูกคิดคือกันเลยเพคะพระองค์
หม่อมฉันก็ขอเทิดทูนพระองค์ทรงเสด็จสวรรคตณบัดนี้พระเจ้าค่ะ
โอ้ย น่าจะตายดิ
พ่อจะสั่งพระเวท
เศร้าเนี่ย แปดโมงจังล่ำ
รับให้ผู้ใดฟัง
ปิ่นทองเท่าหนุ่มหน่อยโอรสองค์กษัตริย์ผู้ฟังเอ๋ยจัดการเตรียมอยู่ร่าวาวไปสนามกวง
สวยมาก
สนามหลวงบอลเคยเล่นแข่งขันกันบ่ได้ขาดเวลานี้ชวนอมาตย์ใหญ่น้อยในตอนนี้เสืออุรา
ฝันไม่ไกลใจเกินร้อยคอยวะที่ตั้ง ทาง
แม่คือเสียงดีแท้
อย่ารอวาสนา บ่งอ เมื่อเข้าบ่ บ่งอเท่าเวลาเมื่อมอง ข้างซ้ายนั้นเป็นน้องขวาเป็นพี่ ที่เคียงขวาง หอนไปเห็นการไกล อย่าเพิ่งไหว สิมา ช่วย ปัญหา สวยยังมี น้อง อย่างไรถ้ารักกันใจไม่ไกลสุดกูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไว้เถอะเธอว่าฉันทำแล้วก็ได้ น้ำตารินรินพร้อมกันทุกเมื่อ กัดก้อนเกลืออดทนก็ยอมสี ใจดวงนี้จริงจังกันซ้อมใจดวงนี้จริงจังกันซ้อมเมื่อได้เห็นพี่รอที่เราสังเงาหน้าสาวๆคือน้ำสดๆอยากแค่ใส่ตาคนที่เหมือนมองเย้ยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำรับรอยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำรับรอย อย่าท้อถอยยังมีน้องเป็นคนจะแข็งแรงเอาแรงใจให้อยู่ขอไม่ได้รับรู้ว่าอยู่ดีกว่านี้จนรอบปีเคียงไกลของหนุ่มย้ำให้หมุนสเตที่เดมือดึงอา ปัญหามากมายจะร้ายจะกันช่างมันเราสู้ใครใครลบหลู่เราทนเขาบนช่างเขาไม่ยอมผู้สามสู้ทุกยามมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาคนน้องน้อยจะแปลงพอ แสนลำเค็ญจะเป็นขวัญใจคนจนแดดก็ทนบนเปียกน้ำตามัวอย่ากลัวอย่ากลัวเธอเธอจะมัว น้องเป็นแรงใจ ก็แค่ใครแรงใจยิ่งใหญ่ก็แค่ใครแรงใจยิ่งใหญ่จงแรงใจรอบไม่ยอมเหลือตัวมันถ้ามีรังขาดมีลำนี้มีรังมีแรงใจแห้งมีใจบอกไม่มา หากพี่ชาย บอกมา ไม่มา ขอบคุณหลายๆค่ะ
ฝากต้นส่วนต่องานก่อนล่ำที่อาทิตย์ศรีอุทัย
ขอบคุณหลายๆ
โอ้ยนอได้แต่คน